ครั้งนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนอกจากว่าเราอยากจะทำให้นักวิ่งหรือนักกีฬานะครับมาร่วมกันวิ่งนะครับในที่ที่คิดว่าดีที่สุดในประเทศไทยก็คือกรุงเทพมหานครของเราเป็นจุดหนึ่งเหมือนกันที่ เมืองที่น่าวิ่งนะครับแล้วก็เป็นที่ จดจำของนักวิ่งตรงที่ว่างานของเราเนี่ยมีเอกลักษณ์ตรงที่เราวิ่งตอนกลางคืนนะครับเป็นงานอย่างที่ชื่องานบอกอยู่แล้วนะครับว่าอูเมะพลัส บางกอกมิดไนท์มาราธอนนะครับยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งนะครับซึ่งมีสองระยะระยะสิบกิโลแล้วก็ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลนะครับเป็นงานวิ่งตอนกลางคืนนะครับ
ค่ะแล้ว งานนี้ค่ะก็ตั้งใจที่จะให้ผู้ร่วมงานนี้เป็นแบบว่ากลุ่มประชาชนกลุ่มไหนบ้างคะ
คือจริงๆเรา อยากต้องการคนที่อยากจะมาวิ่งเนี่ยนะครับที่จะต้องการเอกลักษณ์ ในการวิ่งนะครับเราคือเรา เราจัดงานเพื่อให้เขาต้องการว่าโอเคเขาอยากต้องการวิ่งในลักษณะที่เป็นตอนกลางคืนนะครับถ้าเกิดใครอยากจะวิ่ง ช่วงเช้า งานนี้อาจจะไม่ใช่นะครับคืองานนี้เป็นเอกลักษณ์ของเราเลยคือวิ่งตอนกลางคืนนะครับ Midnight Run นะครับเป็นลักษณะนั้นแล้วก็วิ่งเหมือนชมเมืองนะครับเป็น City Run นะครับไม่ได้วิ่งดู ภูเขาดูทะเลนะครับเป็นการวิ่งลักษณะที่วิ่งในเมืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการวิ่งในเมืองนะครับก็เป็นจุดที่ดีนะครับถ้าเราสามารถปิดการจราจรได้ทำให้ ทุกๆท่านนะครับมีความสุขนะครับก็คือปิดตอนกลางคืนนะครับก็ไม่เดือดร้อน คนอื่นนะครับนักวิ่งก็มีความปลอดภัยนะครับในส่วนนี้ที่เราพยายามที่อยากจะจัด Midnight Run นะครับ
ค่ะสำหรับเส้นทางที่จะผ่านมีตรงเส้นทางตรงไหนบ้างคะ
ก็เส้นทางเนี่ยนะครับมันมีสองระยะนะครับส่วนเส้นทางในรายละเอียดเนี่ยอยากให้เข้าไปดูใน Facebook นะครับเพื่อความชัดเจนนะครับก็เป็นเส้นทางที่เราเคยจัดอยู่แล้วแล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อความสนุกเพื่อความปลอดภัยนะครับและจะได้เป็นที่จดจำของนักวิ่งนะครับจะกลับมาวิ่งอีกนะครับ
แล้วทางยูเมะนี้มีส่วนร่วม support อะไรบ้างคะ
ทางอูเมะพลัสบริษัทกดเงินสดเนี่ยนะครับก็เป็น main sponsor หรือเป็นผู้สนับสนุนหลักของของงานนี้นะครับก็ สนับสนุนนะครับในแง่ทุนทรัพย์มานะครับนะครับแล้วก็ทางเราก็พยายามใช้ สิ่งที่ได้มานะครับในให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของอูเมะพลัสต้องการนะครับในลักษณะที่คืนความสุขให้กับชุมชนนะครับลักษณะ ที่อยากให้มีการร่วมกิจกรรมกับชุมชนนะครับในว่าเราเคยไปจัดที่ทางเชียงรายนะครับชุมชนก็มีความรู้สึกว่าเขารู้สึกว่า ได้รับการสนับสนุนไม่มีใครลืมเขานะครับในระหว่างที่ภาวะเศรษฐกิจก็ไม่ดีนะครับหลังโควิดเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรดีนอกจากการที่เราจะต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ
เดี๋ยวขอสอบถามอีกท่านหนึ่งด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีผู้ที่สนใจอยากจะติดตามข้อมูลหรือดูรายละเอียดเนี่ยค่ะ ไม่ทราบว่าติดตามทางไหนได้บ้างคะ
ครับงานนี้นะครับก็มี Facebook Fanpage นะครับมีเว็บไซต์นะครับซึ่งมีข้อมูลอย่างละเอียดครับซึ่งเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยเข้าไปอ่านแล้วจะได้พบรายละเอียดมากมายนะครับและรวมถึงจริงๆแล้วตอนนี้อยากจะให้ทุกท่านทราบว่างานวิ่งไทยเนี่ยตอนนี้กำลังกลับมาอย่างอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ สามารถที่จะร่วมกิจกรรมในหลากหลายพื้นที่ทั่วประเทศได้เลยนะครับก็อยากเชิญชวนนักวิ่งนะครับแล้วก็นักนักคนที่เคยเป็นนักวิ่งนะครับตอนนี้กลับมาซ้อมได้นะครับกลับมาร่วมกิจกรรมเหล่านี้กับพวกเราได้นะครับตอนนี้ก็มีงานวิ่งดีๆจัดเต็มไปทั้งประเทศเลยนะครับก็มาสุขด้วยกันได้เลยครับ